มาครับพี่น้องครับ แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ ปุ้ยไข่มดแดงหน่วยเฮาหยังนี่บัดนี้ สวัสดีครับพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะผมมาพ้อครับจ่าบอลอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้จ่าบอลในแนวแซ่บๆฝากต้อนพี่น้อง เป็นแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อแหย่มาเบิดหังเลยบัดนี้ โอ้ยไข่มดแดงแหม ใหญ่คักอีหลีแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืม หอมแซ่บ เมืองผักขาบ ได้หลายอย่างหลายแนวพี่น้องเหมือบด้วยกันมื้อนี้ ทั้งไข่มดแดง ทั้งผักหวานทั้งเห็ดมื้อนี้ อืม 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 แกงหน่อไม้แกงพวมร้อนๆเด้อพี่น้องเด้อแซ่บหลายผมว่า นะ อืมข้าวจ้ำซะก่อน ไข่มดแดงใหญ่ หอมผักหวาน หอมมัน เอ่อผักขะ อืม อืม อืมผักหวานนะ อืม ซดคำใหญ่ๆสู่พี่น้องเบิ่ง อืม จอมจอมเป่งน้ำ <laughs> อืม ได้หลายอันหลายแนวเหมือนใส่กันพี่น้อง อย่างแซ่บเลย อืม อืม นี่ เบิ่งไข่มดแดง หน่วยใหญ่ๆสามหน่วยโลดพี่น้อง ซดสามหน่วยพร้อมกัน อื้อหือ โอ้ฮ้อน <laughs> โอ้เหงื่อย้อยเหงื่อยั่งหมดพี่น้องเอ้ยแซ่บหลายเทิงแซ่บเทิงฮ้อน <laughs> อืม อืม มันแซ่บนำไข่มดแดงนี่บ่พี่น้อง หน่วยใหญ่ๆนี่ อืม อืมอืม อืม เบิ่งน้ำหมดก่อน <laughs> อืม เอาครับพี่น้องครับ มื้อนี้จ่าบอลก็พาพี่น้องมาแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงใหญ่ก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะแซ่บคักอีหลีเบิ่งสังเกตน้ำรสเบิดก่อนคือบ่ใส่หยังก็บ่ยัก <laughs> เอาจังไดคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆที่พี่น้องติดตามรับชมกับผมขอบคุณหลายๆครับผม